ซ่อมรถยนต์บ้านๆวันนี้ City พันเทอร์โบ fever สุดๆ จัดไปเลย 5 คันเปลี่ยนซีล ติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ สวัสดีครับผมปั๊บเช่นเคยครับกับ SQUAD Service Center ในวันนี้กับปัญหาเจ้า City พันเทอร์โบนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ถึงเวลา maintenance ดีกว่านะฮะรถ 5 ปี maintenance เยอะเหลือเกิน <laughs> นะฮะแล้วก็รถลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยน ซีลนะครับเปลี่ยนสายพานนะครับแล้วก็มีตำแหน่งที่ปัญหาเรื่องรั่วแล้วก็มีปัญหาเรื่องเทอร์โบมีปัญหาอะไรเงี้ยซึ่งเจอมาเกือบหมดละเกือบครบแล้วตอนนี้ <laughs> นะฮะกับปัญหาของเจ้า City พันเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นทั้ง 4 ประตูหรือแฮชแบ็กนั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้มีรถทั้งหมดเนี่ย5คันนะครับที่ร้านของเราทำเหมือนกันหมดเลยก็คือครบแสนโลนั่นเองนะครับแสนโลของเราในครั้งที่ผ่านๆมาก็เราก็จะเคยให้ทุกท่านได้ชมกันไปแล้วเนาะก็จะมีในเรื่องของสายพาน timing สายพานปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ O-ring ต่างๆพวก O-ring หน้าเครื่องกับซีลหน้าเครื่องนั่นเองนะครับผมในส่วนของตรงนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งแต่ละคันเนี่ย ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับคล้ายกันหมดนะครับในช่วงระหว่าง 80,000 ถึงแสนกว่าโลไปแล้วนะฮะซึ่ง ในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนซีลนั่นเองนะครับผมคันหนึ่งเปลี่ยนชุดเซต timing นะครับอีกคันหนึ่งแอร์พังก็ต้องเปลี่ยนพวกชุดคอมแอร์อีกคันหนึ่งเป็นในเรื่องของน้ำมันรั่วจากใต้ท้องรถอันนี้คือเป็นประจำสำหรับเจ้าตัว City พันเทอร์โบแล้วก็ค่อนข้างบ่อยครั้งที่เจอในเคสนี้นะครับแล้วก็เป็นปัญหาหลักๆเลยดีกว่าต้องว่าอย่างนี้นะครับสำหรับ City พันเทอร์โบส่วนของเจ้า Civic FK FC อะไรพวกนี้ที่เป็น 1,500 เทอร์โบก็เช่นกันนะที่จะพบเจอปัญหาในเรื่องราวของคล้ายๆกับพวก City พันเทอร์โบเพราะหนึ่งเลยในเรื่องของสายพานเขาจุ่มน้ำเฉพาะรุ่นนี้นะจะแช่ในน้ำมันเครื่องอยู่นั่นเองทั้งสายพาน timing ทั้งสายพานปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ O-ring ต่างๆที่อยู่รอบๆนั่นเองซึ่งในส่วนของตรงนั้นเนี่ยก็คือในระยะ 100,000 กิโลเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมันแช่น้ำมันเครื่องมาแสนกิโลเนี่ยก็จะเป็นพวกสายพานยุ่ยนะครับ สายพานพอมันยุ่ยออกมาแล้วมันจะเป็นเศษเม็ดเล็กๆนะครับไปติดเกาะตามพวกซีลต่างๆตะแกรงต่างๆของที่ไปหล่อเลี้ยงเทอร์โบหรือว่าจะเป็นหล่อเลี้ยงขึ้นฝาสูบนั่นเองนะครับหลากหลายนะหลากหลายอย่างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็ปัญหามันค่อนข้างที่จะเยอะก็สำหรับวันนี้จะให้ชมเบื้องต้นกันไปก่อนละกันสำหรับคันแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชุดสายพาน timing แสนกิโลนะครับอันนี้เซ็ตทั่วไปไม่ได้มีเรื่องของน้ำมันเครื่องเยิ้ม คันข้างในนี่ยกไปเกือบทั้งตัวแล้วนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของซีลรั่วท้ายเครื่องรั่วแอร์ไม่เย็นนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นในเรื่องระบบแอร์ที่จะต้องเดินระบบใหม่นะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระบบ เปลี่ยนซีลที่น้ำมันเยิ้มใต้ท้องรถนั่นเองนะครับต่อมาคันนี้ก็แสนโลเช่นกันนะครับผมก็เปลี่ยนพวกชุดซีลหน้าเครื่องทั้งหมดเหมือนกันนะครับเช่นเคยคันนู้นก็ชุดซีล timing เหมือนกันแต่ว่า มีพวกท้ายเครื่องที่มันรั่วด้วยเช่นกันนะครับให้ดูคันนี้เป็นตัวอย่างก่อนเพราะว่าคันนี้จะเยอะหน่อยนะครับก็ในส่วนของ รถคันนี้เนี่ยO-ring ต่างๆกับซีลต่างๆของเราเราใช้แท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวซีลท้ายเครื่องเนี่ยที่เวลามันน้ำมันมันรั่วใต้ท้องรถเนี่ยหรือว่ามันหยดใต้ท้องรถเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องยกเกียร์ออกมาสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นซีลท้ายเครื่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับก็คือซีลข้อเหวี่ยงหลังนั่นเองนะครับซีลแบบนี้นะนี่ ซีลกั้นน้ำมันข้อเหวี่ยงหลังนะครับต่อมาก็จะเป็นซีลหน้าเครื่องนะครับนี่ซีล torque ซีลหน้าเครื่องนะครับแล้วก็จะเป็นซีลตัวนี้ ท้ายเครื่องเหมือนกันแบนตั้งแต่เลยเห็นไหม แบนเลยนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยซีลมันจะต้องเป็นซีลแบบกลมๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือแบบเป็นปัจจัยสำคัญแล้วก็ที่น้ำมันรั่วเยิ้มรั่วซึมเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งก็จะมีซีลพวกนี้ท้ายเครื่องซีล torque แล้วก็เป็น O-ring ท้ายเครื่องเช่นกัน1ตัวนะครับแล้วก็ซีลเพลาขับนะครับ ซีล VTEC นะครับผมแล้วก็ซีลหน้าเครื่องนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะก็มีอื่นๆอีกจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งถ้าเกิดว่าเอาทั้งหมดเลยเนี่ยต้องไปดูคลิปเก่าคลิปเก่าเราเคยมีในการที่แก้ปัญหาในเรื่องของเปลี่ยนซีลตะแกรง ที่จะมีทั้งเป็นกรองที่อยู่ตรงเทอร์โบนะครับทั้งไหลไปไหลกลับเลยบนกับล่างนะฮะทั้งแล้วก็มีข้างหลังตรงอ่างน้ำมันเครื่องอีกโอ้โหแม่งจุกจิกมากนะสำหรับรุ่นนี้รถบางคันเนี่ยวิ่งแค่ประมาณ 80,000 โลบางคันวิ่งประมาณ 120,000 กิโลเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอ้โห maintenance มหาศาลเหมือนกัน <laughs> ต้องว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องโรคประจำตัวของเจ้า City พันเทอร์โบนั่นเลยต้องว่าตามนี้นะครับผมก็วันนี้คร่าวๆแล้วนะครับในส่วนของ City นะครับมีอีกคันหนึ่งจอดรออยู่ข้างนอกนะวันนี้ยังทำไม่ทันเดี๋ยวเราค่อยๆทำวันนี้ไฟดับด้วยนะครับผมการไฟฟ้าเขาสั่งปิดไฟตั้งแต่ 8:30 นจนยันบ่าย 3:30 เลยนะฮะก็ค่อยๆจัดเรียงในส่วนของตรง รถที่จอดค้างทำงานตรงนี้กันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะเด้ง insert ให้ดูเรื่อยๆแล้วกันแล้วอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันในส่วนของคันนี้ในเรื่องของระบบแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของซีลต่างๆนะครับผมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็ว่าคันไหนเป็นยังไงอะไรยังไงคร่าวๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันสำหรับ SQUAD Service Center ในคลิปนี้ครับผมใครที่ใช้อยู่ก็ฝากแชร์ต่อเพื่อนๆด้วยละกันเดี๋ยวเราอัปเดตให้อีกทีครับ อัปเดตนะครับผมในส่วนของ City พันเทอร์โบนะวันนี้ก็มาพร้อมแล้วนะฮะในส่วนของแผงคอยร้อนนะครับแผงคอยเย็นนะครับแล้วก็วาล์วนะครับแล้วก็ตัวคอมแอร์นะครับซึ่งใช้ของแท้ศูนย์นะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาเรื่องพวกนี้เนี่ยก็ค่อนข้างรุมเร้านะในส่วนของระบบแอร์นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าในการดูแลรักษาเนี่ยมันจะต้องคอยตรวจเช็คสักประมาณ 60,000 ถึงแสนโลก็ได้ตรวจเช็คสักครั้งหนึ่งหรือ flushing ระบบของระบบแอร์บ้างก็ดีนะครับผมบางที่จะมีในเรื่องของ flushing ที่เป็นเครื่อง auto นะฮะ flushing ในส่วนของน้ำยาแอร์นะครับ flushing ในส่วนของตัวน้ำมันคอมแอร์ด้วยเช่นกันนะครับแนะนำว่าควรหมั่นตรวจเช็คบ้างก็ดีนะครับเพราะว่าคอมแอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับ เครื่องยนต์นะฮะที่จะต้องคอยหมั่นเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับซึ่งแต่คอมแอร์เนี่ยมันก็ประมาณสัก 80,000 ถึงแสนโลอ่ะมันควรที่จะต้องคอยตรวจเช็คบ้างแค่นั้นเองส่วนของการล้างระบบแอร์เนี่ยส่วนตัวนะครับก็ผมเองจะเป็นคนชอบล้างสักประมาณ 40,000 โลแต่กรองแอร์เนี่ยจะเปลี่ยนทุกๆ 20,000 โลนะครับผมก็ฝากกันหมั่นตรวจเช็คกันนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดอะไรเข้าไปอุดตันแล้วเนี่ยทำให้ระบบ รั่วนะครับระบบของแอร์รั่วขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากเวลาเปลี่ยนทีมก็ต้องเปลี่ยนยกเซตอย่างเงี้ยอย่างรถบางคันที่ใช้งานจริงๆแบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปอยู่ต่างอำเภอหรือทางลูกรังเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับฝุ่นน่ะมันกักเก็บไว้ในส่วนของกรองแอร์เยอะอะไรเงี้ยทำให้ตันคราวนี้ระบบมันก็รวนเลยทันทีนะครับผมก็ฝากหมั่นตรวจเช็คแล้วกันครับผม อย่างแผงคอยร้อนก็จะมี dryer ในตัวนะครับอย่างรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เป็น dryer ในตัวแล้วนะฮะอันนี้ก็คือแผงคอยเย็นนั่นเองหรือแผงในคอนโซลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วนะครับเป็นตัววาล์วนะแล้วนี่ก็คือคอมแอร์นั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เราจะบอกว่าคอมแอร์นะครับให้บริษัทเดนโซ่นะฮะเป็นซอสนะครับผม นี่กล่องนี่กล่องแท้นะครับ อันนี้บอกเผื่อไว้ก่อน ก็ต้องบอกเผื่อเอาไว้นะครับว่าสำหรับ สินค้าบางอย่างที่ออกแท้ศูนย์เนี่ยก็จะมี บริษัท OEM เนี่ยแหละที่เขาเป็นซอสให้กับทางเป็นซัพพลายเออร์ดิพูดผิดเป็นซัพพลายเออร์ให้กับทางศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเป็นมีตีตาบ้างไม่ตีตาบ้างนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยเดนโซ่เนี่ยมีแปะให้อยู่นะครับผมแต่บางทีแล้วบางยี่ห้อเขาอาจจะไม่ได้แปะนะแต่ว่าบางทีแล้วทางผมเองอาจจะทราบดีว่างาน OEM เนี่ยเป็นซอสให้กับของบริษัทอะไรอยู่บ้างเท่านั้นเองครับผมอัปเดตนะในส่วนของคันนู้นก็เป็นเรื่องของระบบแอร์แล้วก็แสนโลในส่วนของสายพาน timing แล้วก็พวกซีล torque ซีลท้ายเครื่องนะครับคันของคันนู้นนะต่อมาคันนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของชุดสายพาน timing หน้าเครื่องเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งปัญหาหลักที่ทุกคนเจอกันบ่อยๆในกลุ่มของ City หลายๆท่านจะพบเจอกันเป็นประจำนะครับที่อยู่ๆเครื่อง heat เองนะครับผมแล้วก็หาตำแหน่งไม่เจอว่าน้ำรั่วซึมตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับหลักๆปัญหาเลยที่บ่อยมากก็คือท่อพักน้ำนะครับที่อยู่ตรงหม้อน้ำนะฮะที่จะเป็นท่อน้ำเนี่ยเข้ามาหาที่หม้อน้ำนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นพลาสติกแล้วก็พอมันมีอายุการใช้งานที่ระยะหนึ่งเนี่ยมันแข็งตัวแล้วมันชอบหักผมแนะนำทุกท่านเลยนะครับที่ใช้ City Hatchback หรือ City พัน Turbo เนี่ยรีบเปลี่ยนซะให้เปลี่ยนเป็นทองเหลืองซะนะครับแบบนี้ มันจะได้อยู่ระยะยาวนะฮะเพราะว่าของเดิมมันเป็นพลาสติกถ้าเกิดว่า ช่างหรือว่าพวกเราเองเนี่ยไปขยับไปจับมันเนี่ยบางทีแล้วแม่งหักเปาะเลยทันทีแล้วมันวิ่งต่อไม่ได้นะครับต้องบอกเผื่อไว้เลยเปลี่ยนแค่ตัวนี้แค่ไม่กี่ร้อยนะครับคุ้มค่ามากกว่า save เครื่องด้วยกันเรื่องของฝาโก่งกันเรื่องของน้ำดันนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะคันนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาและผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำทุกคันเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่กี่ร้อยนะฮะประมาณนี้ส่วนของรถคันนี้ก็เสร็จแล้วก็กำลังประกอบอยู่นะครับในเรื่องของเซตสายพานนะครับฝั่งหน้าสายพานเราก็ทำหลักๆเลยก็ใช้เวลาประมาณสัก3วันนะครับผมเพราะว่ามันลื้อออกมาเนี่ยมันพวกเราต้องล้างกันด้วยไงมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสามารถทำประมาณ2วัน3วันนะครับโดยประมาณนะก็คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบของใหม่กลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้น่าเสร็จแล้วจบแหละคันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะก็คันนี้จบไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆนั่งไล่ทำคันอื่นๆต่อนะครับวันนี้ก็ทยอยทำไปปัญหาอีกหนึ่งปัญหาเลยเรื่อง City พัน Turbo ก็คือหลายๆท่านนะครับอันนี้เล่าสู่กันฟังเลยนะหลายๆท่านที่ใช้อยู่เนี่ยอยู่ๆโค้ดประแจมันขึ้นนะครับที่ให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยในรอบของตัวโปรแกรมเนี่ยบางคนเนี่ยวิ่งไปประมาณสัก500โลบางคนวิ่งไป1,000โลแม่งเด้งอีกแล้วนะครับแนะนำว่าให้เข้าศูนย์แล้วก็ไปอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของปัญหาซอฟต์แวร์จริงๆแล้วมันต้องสักประมาณ 5,000 ถึง 10,000 โลถึงจะเด้งขึ้นมาทีในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาเรื่องของน้ำมันเครื่องส่วนตัวเลยนะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยน ใช้น้ำมันสังเคราะห์ร้อยเท่านั้นนะครับถ้าเกิดจะใช้กึ่งสังเคราะห์ก็ได้แต่ต้องขยันเปลี่ยนนะครับผมให้เปลี่ยนทุกๆ 5,000 โลถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับผม 5,000 โลเปลี่ยน 5,000 โลเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยยังยืดอายุได้ยาวหน่อยอยู่ประมาณสัก 10,000 กิโลนะครับผมแล้วก็เบอร์น้ำมันที่ใช้ผมแนะนำว่าอย่าใช้ 20 ให้ใช้ 30 ขึ้นไปนะครับผมเพราะว่า ยืดอายุในเรื่องของกระบอกสูบด้วยเช่นกันแล้วก็แหวนลูกสูบด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวรถถึงแม้กำลังอาจจะน้อยแล้วก็มีเทอร์โบมาขับเนี่ยก็บางทีแล้วถ้าเกิด น้ำมันเครื่องที่ลื่นจนเกินไปเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้ในเรื่องของชาร์ปละลายเร็วนะครับอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องร้อนจนเกินไปนะครับผมหรือว่าจะเป็นอย่างที่อู่ของเราเราก็จะใช้โมตุลนะครับผมจากโมตุลไทยแลนด์นะครับที่นำเข้ามานั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 530 นะครับเป็นตัว H-Tech นะครับหรือว่าจะเป็นตัว 10W40 H-Tech ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็น Racing ไปเลยก็ได้ Racing ก็จะทนอุณหภูมิความร้อนได้เยอะกว่านั่นเองสำหรับรถซิ่งที่modify มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเดิม standard ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ Racing ขนาดนั้นราคามันแพงนะครับผมก็ในส่วนของเราเนี่ยเราก็ขายน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะครับอยู่ประมาณ 1,900 บาทพร้อมเปลี่ยนถ่ายนั่นเองถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะในSquad Service Center นะครับ ต้องบอกเลยว่าซึ่งเป็นเดือนของ City พันเทอร์โบจริงๆ แม่ง เดือนนี้นี่เอียดๆเลยนะฮะเดือนเมษาแล้วก็พฤษภามีจองคิวกันเข้ามาในส่วนของเปลี่ยนสายพานชุดสายพาน timing เนี่ย เยอะมากนะครับก็ต้องรบกวนตามคิวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆทางร้านเราทำไม่ทันจริงๆนะครับมันมีอีกหลายคันที่ ลูกค้าติดต่อเข้ามาเพื่อจะให้ทางร้าน Squad Service Center ดูแลนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอตอนจบเดี๋ยวจะไปปิดคลิปให้ของรถหลายๆคันที่จอดอยู่นะฮะที่เตรียมพร้อมจะส่งนะครับผม โอเค นี่เราก็ประกอบภายในนะฮะกำลังใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับ คันแดงที่ในเรื่องของระบบแอร์นะครับผมวันนี้ก็ จบไป อีก2คันนู่นคันนู้นเหลือประกอบนิดเดียวจะเสร็จแล้วนี่ก็ประกอบเสร็จแล้วครับกำลัง remark อยู่ในส่วนของ งานที่เราได้รื้อแล้วติดตั้งกลับเข้าไปนะครับผม คันนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้ก็ อะไหล่เพิ่งมาครับเพิ่งจัดของให้เสร็จนะฮะนี่อีกหนึ่งคัน นะครับคันนี้จะเสร็จก่อนนะคันนี้ กำลังประกอบอยู่นะครับเดี๋ยวปิดหน้าฝาวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ต่อมา รุ่นมันยอดฮิตจริงๆครับมันเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่มันพังเสมอมานะ รุ่นใหม่ที่พังบ่อยเหลือเกินนะฮะนี่อีกหนึ่งคันครับกำลังมาแต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่แน่ๆเดี๋ยวรอติดตามชมเป็นคอนเทนต์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า City 1000 Turbo นะครับผมมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคันจอดอยู่ข้างหน้าแต่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งคันเอ้ยคันนี้เสร็จแล้วสิคันนี้เสร็จแล้วนะฮะมีอีกหนึ่งคันที่จอดอยู่ตรงนู้นนะฮะโอเค จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ maintenance เจ้า City พันเทอร์โบทั้งหลายนะครับฮิวเอากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลงมาด้วยนะตัดต่อเอากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งลงมาแล้วก็เอาแบบโรยๆลงมาตรงเนี้ยสวยๆ <laughs> นะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเจ้า City พันเทอร์โบนะฮะก็การ maintenance ของเรานะครับก็คือครบแสนโลนั่นเองนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเซตสายพาน timing นะครับที่เราได้เปลี่ยนนะถ้าในเซตเลยก็จะเป็นเซตสายพาน timing สายพานปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ O-ring ประมาณ 5-6 ตัวนะครับผมแล้วก็ น้ำมันเครื่องพร้อมกรองน้ำมันเครื่องด้วยเช่นกันนะครับผมก็อันนี้จะเป็นเซตของมันเลยในโปรโมชั่นณปัจจุบันนะครับอยู่ 8,500 บาทในเซตนี้ จ่ายแค่ 8,500 จบเลยเรียบร้อยนะครับผมในส่วนของเซตนี้นะฮะแล้วก็เซตนี้โปรโมชั่นของเรานะครับจะถึงในช่วงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับผมก็ใครที่ใช้เจ้า City พัน Turbo ก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงระยะแสนโลแต่อยากจะประสงค์เปลี่ยนเพราะว่าในราคาที่เล้าใจขนาดนี้นะครับก็สอบถามกับเราเข้ามาได้ละกันหรือว่าจองในส่วนของโปรโมชั่นนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับก็เรียงเลยละกันสำหรับรถคันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเปลี่ยนเส้นสายพานนั่นเองนะครับแสนกิโลนะในส่วนของคันแดงนะครับคันแดงก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องซีล torque แล้วก็ระบบแอร์ทั้งหมดนั่นเองสำหรับรถคันนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้ แล้วก็ต่อมารถคันนี้กับคันนี้ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นในส่วนของสายพานเซตสายพานเลยนะครับผมจะเป็นเซตเลย 1 2 3นะฮะในการทำงานของเรานะครับโดยประมาณนะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือในการที่เราลื้อออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องทำความสะอาดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ค่อยๆลำเลียงทำมันเข้าไปเพราะว่าหนึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผมก็ประมาณนี้นะในส่วนของ เซตสายพานแสนกิโลนั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวเราจะมีคันนู้นอีกเดี๋ยวเราจะเป็นคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับคันนู้นนี่น่าจะหนักพอสมควรเดี๋ยวต้องยกเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมานั่งวิจัยกันอีกทีนึงว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับผมก็สำหรับ SQUAD Service Center ครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับในส่วนของ เซตสายพานหรือเช็คระยะ 100,000 กิโล City 1000 Turbo นั่นเองนะครับผมก็ฝากไว้แล้วกันครับ SQUAD Service Center เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผม9โมงถึง1ทุ่มนะครับผมวันนักขัตฤกษ์จะมีบางครั้งที่เราหยุดและบางครั้งที่เราอาจจะไม่ได้หยุดรบกวนติดตามในFacebook Fanpage ของเราเอาละกันนะครับผมแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของทางร้านด้วยเช่นกันนะฮะฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ 099-953-5251 และ 081-886-4461 หรือติดต่อจองคิวเข้ามาใน Line @Official ของเราก็ได้ @ ครับ SQUADBKK หรือจะเป็น QR code ด้านข้างของ Pop Up ของเรานั่นเองก็ได้เลยสามารถสแกนได้เลยนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน วันนี้จบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมีลำเลียงต่อข้างหน้าอีกเจ้า City พัน Turbo ช่วงนี้fever สุดๆ เหมาะกับการซ่อมจริงๆ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ โปรโมชั่นซัมเมอร์ช่วงสงกรานต์นี้เที่ยวหายห่วงแน่นอน ตั้งแต่เมษายนไปจนถึง 30 มิถุนายนนี้ โปรแรกสำหรับลูกค้าเก่า เข้ามาใช้บริการใดก็ได้เกิน 2,000 บาทขึ้นไปลดทันที 500 บาท ไม่สามารถร่วมกับโปรอื่น ๆ ได้นะ โปรโมชั่นที่2 Set Zero Honda และ Toyota เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำหล่อเย็น น้ำมันเบรก พร้อมเปลี่ยนถ่ายในราคา 4,999 บาท โปรโมชั่นที่ 3 เปลี่ยนผ้าเบรกยี่ห้อ Nexter Compact พร้อมเปลี่ยนจานเบรก 2 ล้อหรือ 4 ล้อ รับส่วนลดไปเลย 300 บาท โปรโมชั่นที่ 4 ซื้อจานเบรก TRW หรือ Run Stop รับส่วนลด 500 บาท โปรโมชั่นที่ 5 ซื้อยางรุ่นใดก็ได้ พร้อมตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ประกันหลังการขายสลับยางฟรี 1 ปี ไม่ว่าจะเป็นยางยี่ห้อ Pirelli Toyo Yokohama ร่วมรายการบัตรเครดิตผ่อน 0% 6 เดือนธนาคารกสิกรด้วยนะ โปรโมชั่นที่ 6 ซื้อโช้ค OEM หรือสตรัทปรับเกลียวยี่ห้อใดก็ได้ พร้อมติดตั้ง ร่วมรายการผ่อนบัตรเครดิต 0% 6 เดือนธนาคารกสิกรด้วยเช่นกัน โช้ค OEM ของเรามียี่ห้อ Showa Monroe Tein Pro Basic สำหรับสตรัทปรับเกลียว ราคาเริ่มต้นที่ 19,900 บาท มียี่ห้อ Silver Neo Max Prime Neo Max 1 Caribbean Fin RS Gap SE Pro และตัวท็อปรุ่นอื่นๆ อีกหลากหลายรุ่น สอบถามกันเข้ามาใน inbox นะจ๊ะ สินค้าทั้งหมดรวม VAT 7%แล้ว ใช้บัตรเครดิตชาร์จค่ารูด 3%โปรลูกค้าเก่าไม่สามารถรวมกับโปรอื่นๆได้ สินค้าและงานบริการของเรารับประกัน 6 เดือนถึง 1 ปี ไม่รวมสินค้ามือ 2 สามารถจองสิทธิ์โปรโมชั่นไว้ก่อนหมดเขต ใช้ได้ถึง 31 ธันวา 68